หม่ามี๊ออยแซวลูกชายน้องธีร์ฝากถึงสะใภ้ในอนาคต ต้องบอกเลยว่าฮอตกันทั้งบ้านเลยทีเดียวสำหรับครอบครัวของบีมกวีตันจรารักษ์และออยอติพร ที่ตอนนี้มีลูกชายฝาแฝดน้องธีร์น้องพี ลูกสาวฝาแฝดน้องไอวาน้องอัญญา หน้าตาดีกันทั้งบ้าน และตอนนี้ลูกๆก็กลายเป็นซุปตาตัวน้อยขวัญใจพี่ป้าน้าอาทั่วทั้งประเทศเรียบร้อยแล้วด้วย ส่วนลูกชายฝาแฝดอย่างน้องธีร์น้องพีฮอตไม่ไหว แถมมีผลงานออกมาให้ได้ติดตามมากมายเลย ช่างพูดช่างคุยทำเอาหลายๆคนหลงรักไม่ไหวแล้ว จนอยากได้มาเป็นลูกของตัวเองเลยทีเดียว น้องธีร์น้องพีนับวันยิ่งโตยิ่งหล่อได้คุณพ่อบีมมาเลยเต็มๆ สำเนาถูกต้องเป๊ะเลยนะเนี่ย และล่าสุดมีชื่อ ติ๊กต็อก ที่หนึ่งได้ออกมาเผยคลิปที่หม่ามี๊ออยได้พูดแซวลูกชายฝาแฝดน้องธีร์ ฝากบอกลูกสะใภ้ในอนาคตในเรื่องของการทานโดนัท ถ้าไม่เอาด้านสวยเข้าหาตัวไม่งั้นกินไม่ได้ และหลังจากนั้นหม่ามี๊ออยก็ทำให้ดูว่าต้องทำอย่างนี้นะ เอาช้อนส้อมเสียบเข้าไปที่โดนัท ไม่คิดว่าเด็กอายุเพียงสามขวบกว่าจะเป๊ะได้ขนาดนี้นะเนี่ย สมกับที่เป็นคุณชายเจ้าระเบียบจริงๆ